จังหวัดบุรีรัมย์ประชากรส่วนใหญ่จะมีอาชีพหลักคือการทำนา ซึ่งในแต่ละปีจะได้ผลผลิตข้าวหอมมะลิในปริมาณที่สูง เพราะเป็นพื้นที่ปลูกข้าวบนดินจากภูเขาไฟ ที่มีแร่ธาตุอาหารเหมาะกับการเจริญเติบโต และในปัจจุบัน การบริโภคข้าวจะควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพ ดังนั้นข้าวที่จะมาตอบโจทย์ของผู้บริโภคคงหนีไม่พ้น ข้าวอินทรีย์ ที่สะอาด ปลอดภัย ไร้สารเคมีสะสม ที่สำคัญมีคุณค่าทางสารอาหารครบถ้วน จากภายใต้การส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์จากภาครัฐ ความต้องการซื้อข้าวของผู้บริโภค และพื้นที่ที่เหมาะกับการทำนาของจังหวัดบุรีรัมย์ทำให้เกิดกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตข้าวหลาย ๆ กลุ่ม ในจังหวัดบุรีรัมย์เลือกเพิ่มมูลค่าผลผลิตด้วยการปลูกข้าวอินทรีย์ เรียกว่าข้าวอินทรีย์บุรีรัมย์
การทำข้าวอินทรีย์ของเราเริ่มตั้งแต่ปี 2547 นะครับ เดิมเราก็ทำนาเคมีทั่วไปนะครับ ทำไมเรามีการปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าหนึ่งละเรา เรื่องปัญหาสุขภาพนะครับ อยากได้สุขภาพที่แข็งแรงดีขึ้น ก็เลยมีแนวปรับเปลี่ยนว่าจะปรับเปลี่ยนในการทำนาเป็นนาเคมีมาเป็นอินทรีย์ นะครับ สิ่งที่ เราได้จากการทำนาอินทรีย์ก็คือหนึ่งละเรื่องสุขภาพของตัวเอง สุขภาพของครอบครัวนะครับ แล้วก็ผู้บริโภคนะครับ ก็จะได้ทานข้าวที่ไม่มีสารเคมี
จากแต่ก่อนป่วยกระเซาะกระแสะไอ บ่อยๆ จะเป็นคนไอแรงมาก ไอเป็นเดือนๆ พอหันมาทานข้าวอินทรีย์ กลับหายไอก็เลยหันมาทำอินทรีย์ทานเอง
อยากมีสุขภาพดีก็เลยลองทำดู เราอยากเปลี่ยนแปลงดูว่าระหว่างข้าวอินทรีย์กับเคมีอันไหนจะดีกว่ากัน ซึ่งตอนที่เราทำเราก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ผลผลิตแค่ไหน จะดีไหมยังไง แต่เราก็อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากเปลี่ยนแปลงการทำข้าวแบบใหม่ แล้วก็อยากจะเรียนรู้
กลุ่มเกษตรกรชาวนาผู้ทำนาข้าวอินทรีย์บุรีรัมย์มีการดูแลใส่ใจพิถีพิถันในทุกขั้นตอน นับตั้งแต่การปลูก การเก็บเกี่ยว การสีข้าว แปลสภาพข้าว ไปจนถึงการเก็บและบรรจุเพื่อให้ได้ข้าวอินทรีย์บุรีรัมย์คุณภาพดี สู่มือผู้บริโภค
จากที่จะต้องบากหน้าเอาผลผลิตเราไปขายตามโรงสีเขามาขอเราซื้อถึงที่
การทำนาอินทรีย์เรื่องขายข้าวเปลือกขายข้าวสาร เราสามารถตั้งราคาเองได้ นี่คือสิ่งสำคัญของเราครับ
ทุกท่านที่ได้ทานข้าวอินทรีย์ของเราท่านจะได้ประทับใจในความนุ่มความหอมของข้าวอินทรีย์ของเราและความอร่อยที่มันลงตัวเพราะว่ามันเป็นข้าวอินทรีย์โดยแท้จริงที่เราปลูกในพื้นที่ดินภูเขาไฟที่มีแร่ธาตุและทางโภชนาการทางอาหารแตกต่างจากที่อื่น
เรารับประทานก็จะได้ความหอมได้รสสัมผัสไม่ต้องปรุงแต่งเยอะครับ เอาไปทำข้าวต้มข้าวผัดเอาไปทำ ทานกับอาหาร ก็จะได้ ความหอมความนุ่มครับมีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็เราก็จะได้อุดหนุนช่วยชาวนาด้วยครับ
ร่วมสนับสนุนชาวเกษตรกรบุรีรัมย์อุดหนุนข้าวคุณภาพ หอม อร่อย นุ่ม หุงขึ้นหม้อ ปลอดภัย ไร้สารพิษ มากด้วยคุณประโยชน์ ข้าวดี ข้าวอินทรีย์บุรีรัมย์